สวัสดีครับ สวัสดีชาว Fcmobile แล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย แล้วก็อย่างหนึ่งลืมอวยพรคนดูทุกคนนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมีความสุขมากๆนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะ จริงๆตอนปีใหม่นี้ก็อยากจะลงคลิปอยู่แต่ว่าไม่ค่อยพร้อมนะครับ วันนี้ก็รู้สึกพร้อมแล้วตาม คลิปล่าสุดนะครับ ที่ผมเคยบอกทุกคนนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อเมสซี่แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูกัน ซึ่งผมก็ซื้อเมสซี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ลองเล่น แล้วก็ได้ลองอะไรหลายๆอย่างในหลายๆโหมดนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าเมสซี่เป็นตัวละครที่แบบ <laughs> โคตรสุดทุกโคตรเก่งเลยทุกคนผมไม่ได้อวยนะ คือมองแค่เนี้ยทุกคนเห็นฝีเท้าของปีกอะ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเลขรวมมันจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแต่ส่วนใหญ่ปีกมันจะเป็นแบบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วการเร่งความเร็วของเมสซี่มันค่อนข้างที่จะเยอะนะมันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เลยนะทุกคน จังหวะที่เร่งอ่ะจังหวะที่เร่งอยากวิ่งแซงอยากฉีกกระชากแบบ ให้มันห่างศัตรูมันจะมีแต่ว่าพอวิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับความเร็วของเขาจะกลับมาเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตรงนี้เหมาะ skill ที่จะอัพนะครับผมอัพเป็นสายฟ้าเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเอาเมสซี่มาเล่นปีกนะครับซึ่งถ้าสมมติเราอัพตัวเนี้ยการเลี้ยงบอลนะครับก็หมายความว่าผมแนะนำว่า เหมาะที่จะเล่นกับ ซี เอ เอ็ม นะครับผมอืม แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นปีกจะกระชากแบ็คไม่ค่อยหลุดนะครับ ถ้าจะจะกระชากแบ็คหลุดหรือว่าแบบวิ่งหาช่องดีๆต้องเอาตัวนี้เลยนะ เพราะบางทีอ่ะมันเร่ง speed อ่ะ แบ็คบางทีบางตัวที่มันเป็นตัวช้าก็ตามไม่ทันนะครับ อืมผมเลยมองว่า อัพสายฟ้าน่าจะดีกว่านะครับทุกคน แต่ถ้าเอาไปเล่น ซี เอ เอ็ม อ่ะเน้นเน้นพริ้วไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะโดนแย่งบอลหลายทางนะครับ skill เอาตัวรอดการเลี้ยงบอลก็จะเก่งขึ้น วันนี้ผมจะมา เล่นโหมด Manager ให้ทุกคนดูนะครับจะเล่นโหมด Manager ให้ทุกคนดูเท่านั้นถ้าทุกคนอยากเห็นผม เล่นในโหมด Rank Head to Head นะครับเอ้าเชียตก เฮ้ย ได้ไง <laughs> อะไรครับเนี่ยตกเฉยทุกคน โอ้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย ไต่ให้ทุกคนดู <laughs> ผมเพิ่งขึ้นเมื่อวานเอง น่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นต่อมั้งคือทีแรกคิดว่าปกติขึ้นแล้วมัน มันต้องรออีกผ่านไปอีกวันหนึ่งถึงจะตกนะแต่อันนี้คือ เอ้ยมัน สมมติผมขึ้นวันจันทร์ แล้ว วันอังคารผมไม่เล่นก็จะยังไม่ตกมันจะไปตกวันพุธ ผมคิดคือตอนที่ผมขึ้นสองครั้งมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้มันตกเลยว่ะทุกคนน่าเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยมั้ง จบเลยฮะ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาไต่ให้ทุกคนดูก็แล้วกัน โอเค วันนี้เราจะมาเล่นโหมด Manager นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมขอไปเปิดไฮไลท์ให้ทุกคนดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเต็ม เราไปเปิดไฮไลท์ให้ทุกคนดูว่าเมสซี่เขามีการหาช่อง เขามีการทำทาง เขามีการยิงนิสัยส่วนตัวในการเลี้ยงบอลของเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ทั้งหมดที่ผมเล่นจนขึ้นแชมเปี้ยนนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ร้านเติมเกม PowerPay รับเติมเกม Free Fire และเกมอีกมากมายกว่า แปดสิบ กว่าเกม เปิดทำการมาแล้วถึง เจ็ด ปี ยังไม่มีปัญหาเรื่อง refund การันตีจากลูกค้าที่กดถูกใจไปกว่า หนึ่งแสน กว่าคน ถ้าไม่ดีจริง ผมไม่กล้ามาแนะนำให้ เอฟ ซี ไปเติมนะครับ ถ้าใครอยากเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวยบอง บองตัดได้ บอลมาเมสซี่นะ เมสซี่ลากเองเลยว่ะ ลากไปเองครับ ประกบสองยังไง เอ้ย อุ้ย นี่ช็อตนี้เวอร์ โอ้โห ล็อกหลบสอง จังหวะสวยเมสซี่วิ่งขึ้นไปแล้ว โอ้โห หาช่องโคตรดีช็อตนี้ หลุดเลยฮะ ปั่นคง เฮ้ย ไม่ปั่นด้วย เฮ้ย ล็อกหลบมือประตู เฮ้ย นึก ผมนึกว่าจะยิงเลยนะช็อตนั้น โอ้โห เสียววูบเสียววาบ เนี่ยผมนึกว่าจะปั่นแล้วนะ รู้ <laughs> อย่างมึนล็อกหลบมือโก มาครับ จังหวะสวน ไปแล้ว เมสซี่ โอ้โห หลุดอีกแล้วครับ เรียบร้อยปั่นซ้ายครับผม ถ้าเข้าซ้ายนี่เข้าชัวร์ ถ้าเมสซี่ปั่นซ้าย มาหน่อย จังหวะสวนครับ โอ้โห เมสซี่วิ่งขึ้นอีกแล้ว วิ่งดีจัดวะ เฮ้ย เตะขึ้นไปอย่างนั้น อืม ยังได้อยู่ครับ กระชากแรงจัด โอ้เอาจริงว่ะตัวนี้ ดูดูทุกคนดูเมสซี่ เมสซี่ อ่าไม่ใช่บาลักนี่ว่ะ เอ็มบัปเป้ เมสซี่อยู่ไหนวะ โอ้โหอยู่นี่ อื้อหือ อย่างไกล ไปทำอะไรตรงนั้น แล้วได้ประตูด้วยไง โอ้โห ครับ จังหวะสวน ดูเมสซี่ทุกคน โอ้โห วิ่ง เอาตัวบังอะ ทีมเขาติดสโลว์เลยอะ อืม เรียบร้อย โอ้โห ว่าจริง ครับ จังหวะสวน มาที่ซิโก้ครับ อ่ะเมสซี่เออเอาตัวบังอีกแล้วแล้วดู พอเขาโดนบังแล้วเขาวิ่งตามไม่ทันนะเหมือนมันมันติดสโลว์อ่ะ เฮ้ย ฉลาดว่ะทุกคน คือนักเตะบางคนอ่ะปีกบางคนจะวิ่งอ้อมหลังเขานะจะไม่วิ่งเอาตัวบังข้างหน้าให้ทีมเขาติดสโลว์แบบนี้นะ โอ้โหแล้วมอลดินี่วิ่งไม่ทันหรอก โอ้ยพลาดหน่อยสวยบอง ไปอีกแล้วเมสซี่โอ้โหวิ่ง คือแบบแบ็คแบบมองภาพไม่โอ้โหแล้วปั่นซ้ายมุมนี้ตลอดครับเมสซี่เลี้ยงมามุมนี้คือปั่นเอง คือเลี้ยงมาปั่นอะ โอ้โหหาช่องดีจัด ครับอองลี ซาบอต้าเฮ้ยทำไมอองลีมาอยู่ฝั่งนี้โอ้โหแล้วเมสซี่ไปอยู่ฝั่งนู้น และโอ้ย ไปอยู่ฝั่งนู้นก็ยังได้ได้โขกอ่ะโอ้โห เกินไป ได้หมดถ้าสดชื่นเลยอ่ะเอาจริง <coughs> เฮ้ยเอ็มบัปเป้แย่งบอลง่ายไปไหม เอาไปอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วเมสซี่เมสซี่ เออ เรียบร้อยสองลูกติดต่อกัน โอ้ ครับอองลีลาก นี่ นิสัยอองลีจะลากมาริมเส้นนะครับแล้วก็โอ้โห เรียบร้อยเมสซี่รอโค แต่เมสซี่จะไม่ค่อยลากไปริมเส้นนะครับส่วนใหญ่จะตัดไปปั่นเองเลย เอาหน่อยเอาหน่อย วันเดอร์ซาซาด เอ็มบัปเป้เอ้า สมาต้าพลาด พลาดอย่างนี้พลาดอย่างนี้อือเรียบร้อย โอ้โหถ้าเป็นกองหน้าบางคนนะ แตะบอลวิ่งอ่ะแตะแตะวิ่งจนแบบโกเขาวิ่งมาหยิบบอลอ่ะ อ่ะทุกคนสังเกตเมสซี่ดูดิ โอ้โหแล้ว คือแบบอ๋อไม่รู้จะพูดยังไงอุ้ยตัดไปปั่นเองว่ะ เรียบร้อยดิอย่าแบบนี้ <laughs> โอ้โหผมก็ชอบเลยเมสซี่วิ่งตัดไปปั่นเองเนี่ยคือแบบ ปีกบางตัวชอบเลี้ยงไปมุมแล้วค่อยเปิดขึ้นน่ะ มาหาเมสซี่อีกแล้วอุ้ย ดอกนี้ เดาะแล้วส่งให้ซิโก้นะรับบอลตึงๆแล้วดูปีกปีกลงมาตามไม่ทันอ่ะเป็นไง เอ้ยอุ้ยตัดไปปั่นอีกแล้วเออรอบนี้ไซก้อย โอ้โห ผมโคตรโคตรชอบเลยเมสซี่ตัดไปปั่นอ่ะ เอ็นคูนคูครับส่งบอลติดนะ มาดูครับ โอ้โหสปีดนี้ช่างท่านได้แต่ใดมา แบ็คเขาแบบ <laughs> แบ็คหมงเอาไปเล่นคนเดียว <laughs> โอ้เมสซี่สองลูกเลยว่ะเกมนี้เวอร์จริง อ้าวยังไม่หมดจะห้าหนึ่งแล้วเกมนี้
Ten minutes in this one.
แล้วเมสซี่อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเมสซี่อยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมโอ้โหเกมนี้เอาไปสามลูกเลย โอ้โหไม่คิดไม่ฝัน ที่เราจัดเฮดทริกให้เลยครับ
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
โอ ้
He makes the perfect connection, and he has so much pace on it.
ดูฮะ มากลางแบบนี้ปั่น ซ้ายก็เรียบร้อยเลย
It's a great goal.
ต้องสืบ
So deciding to make a personnel.
ล็อกนี้ห้าลูก บอลมาที่เฮนรี่อองรีโอ้โหเมสซี่โล่งๆ เรียบร้อย ตำแหน่งของท่านนี่มันช่างเวอร์จริงๆ คือยืนตรงไหนแทบไม่มีตัวประกบอะหาช่องดีจัด
Do these teams have the right attitude today
บอลมา กุลลิต กุลลิต ส่งให้บอลนี่นี่มอรินี่แทงยาวให้เมสซี่เรียบร้อยโอ้โหต่อบอลกันโคตรง่าย
is the big question.
ง่ายจัด อันนี้เกินไปไหม โอ้ต่อบอลสวยจัดครับลูกนี้ ทุกคนดูเมสซี่ดิโคตรโล่งอะตัวประกบแทบไม่มีและนั่นไง แบบไม่ต้องสืบอะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเมสซี่ทำอะไรเนี่ย เออยังได้อยู่ คือตำแหน่งที่เขายืนอะแทบไม่มีตัวประกบเลยครับ เหมือนเป็นตัวล่องหนเหมือนเป็นตัวที่แบบ ทีมเขาไม่สนใจอะแบบจะยืนไหนก็ยืนเหอะอะไรเงี้ย อย่ามาสวยครับผมบองตัดได้เมสซี่วิ่งหาช่องอีกแล้วเมสซี่โอ้โหขยันวิ่งจังเลย เฮ้ยเรียบร้อยตัดปั่นเองครับบอกไม่มีตัวส่งไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับตัดปั่นเองก็ได้ โอ้โหแล้วเป็นมาครับช็อตดีมาที่อองลี ผมนี้สังเกตเมสซี่ตลอดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเมสซี่นะครับ เฮ้ย ปึ้งเรียบร้อยเมสซี่อีกแล้วนะครับ ท่านก็เวอร์เกิน ขึ้นแชมเปี้ยนแล้วครับทุกคนก็ ใช้เวลาดันไปประมาณ น่าจะหกชั่วโมงนะครับตั้งแต่คือผมรีแต้มนะครับ ลืมบอกทุกคนผมรีแต้มจนไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนแต้มนะครับ นี่ก็ยังไม่ค่อยยังไม่แพ้เลยนะคือก่อนหน้านี้แพ้รัวๆนะครับตอนที่อยู่แต้ม เจ็ดแสน แปดแสน แล้วไม่ขึ้นแชมเปี้ยนเลยผมก็เลยตัดสินใจรีแต้มนะครับรีแต้มให้เหลือประมาณ หนึ่งแสนนะครับแล้วก็ เริ่มไต่หมดแล้วก็แทบจะไม่แพ้เลยนะครับจนถึงตอนนี้ก็ไม่แพ้เลยก็ขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ